สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตข่าวสารนักเตะลิเวอร์พูลและนักเตะพรีเมียร์ลีกกันครับ ผมอยากลงเล่นแล้วครับ อย่างที่เรารู้กันดีว่าอเล็กซานเดอร์ อีซักห่างหายจากการลงเล่นไปนานเกือบ สอง เดือน ตั้งแต่ช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา เมื่อเขาแสดงออกชัดเจนว่าต้องการย้ายออกจากนิวคาสเซิลรวมถึงต้องซ้อมแยกกับอดีตเพื่อนร่วมทีมอีกด้วยนั้น เบอร์ เก้า คนใหม่ของหงแดงบอกว่า มันเป็นช่วงซัมเมอร์ที่ยาวนานมาก แต่ตอนนี้ผมมองไปข้างหน้าแล้ว และจะไม่มองย้อนอดีตไปอีก ทุกอย่างจบลง และผมรู้ว่าจะกลับมาทำในสิ่งที่รักที่สุดได้แล้ว ซึ่งเป็นสิ่งที่ตั้งตารอคอยจริง ๆ โดยหลังจากเปิดตัวเสร็จอีซักก็จะเดินทางไปเข้าแคมป์ทีมชาติสวีเดน ที่เขาอาจจะได้ลงเล่นให้กับทีมชาติบ้าง ก่อนจะกลับมาลุ้นเปิดตัวนัดแรกในเกมที่จะบุกเยือนเบอร์ลี่ แน่นอนว่าผมอยากกลับมาลงเล่นให้ได้ แต่ผมก็เจอกับช่วงซัมเมอร์ที่ยุ่งยาก ไม่ได้เล่นเลย การซ้อมก็จำกัด ดังนั้นมันคงต้องใช้เวลาประเมินและวิเคราะห์ ว่าผมอยู่จุดไหน และพร้อมลงเล่นแค่ไหน แต่ก็อย่างที่บอกว่าอยากจะลงเล่นให้ไวที่สุด จะไม่ยอมต่อสัญญาเด็ดขาดเพื่อรอย้ายมาหงแดง พอจอยเปิดเผยว่ามาร์คเกฮีได้ปฏิเสธข้อเสนอสัญญาใหม่จากคริสตัลพาเลซและจะไม่เซ็นสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรอย่างแน่นอน โดยเจ้าตัววางแผนที่จะปล่อยให้ตัวเองหมดสัญญา และย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวในซัมเมอร์หน้า ซึ่งก่อนหน้าเกฮีได้บรรลุข้อตกลงกับลิเวอร์พูล ห้า ปีไปแล้ว ก่อนที่ดีลจะล่ม พอจอยรายงาน Official เอเลียตย้ายซบวิลล่าเพื่อโอกาสติดทีมชาติไปบอลโลก ฮาวิเอเลียตโบกมือลาทีมรักอย่างลิเวอร์พูล ย้ายไปหาโอกาสใหม่กับแอสตันวิลล่าด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลพร้อมเงื่อนไขบังคับซื้อขาด สามสิบห้า ล้านปอนด์หากลงสนามครบตามจำนวนเกมที่กำหนด หงแดงใส่เงื่อนไขซื้อกลับ และส่วนแบ่งค่าตัวในอนาคตเอาไว้ด้วย งานนี้ก็ยังพอมีหวังจะเห็นเอเลียตได้กลับมา หากโชว์ผลงานได้ดี บทสรุปตลาดซื้อขายของลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ นักเตะเข้า เยเรมี่ ฟริมปอง ยี่สิบเก้าจุดห้า ล้านปอนด์ เลเวอร์คูเซน มิโลส เคอร์เคส สี่สิบ ล้านปอนด์ บอร์นมัธ โฟเรียนเวียต หนึ่งร้อยสิบหก ล้านปอนด์ เลเวอร์คูเซน จอร์จี มามาตาชวิลี่ ยี่สิบเก้าจุดเก้า ล้านปอนด์ วาเลนเซีย เฟรดดี้ วูดแมน ฟรี อามิน เปซีซิ หนึ่งจุดห้า ล้านปอนด์ ปุสกัต อาคาเดเมีย อูโก เอกิติเก้ หกสิบเก้าจุดสี่ ล้านปอนด์ แฟรงก์เฟิร์ต วิลไรท์ สองแสน ปอนด์ ซัลฟอร์ด โจวานนี่ ลีโอนี่ ยี่สิบหก ล้านปอนด์ ปาม่า อเล็กซานเดอร์ อีซัก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์ นิวคาสเซิล รวม สี่ร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ นักเตะออก เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โน สิบ ล้านปอนด์ เรอัลมาดริด เจมส์ บาลากิซี่ ยืมตัว ฟอเรสต์ กรีนโลเวอร์ โอเวน เบรก ยืมตัว ดาร์บี้ เคาน์ตี้ โดมินิก คอร์เนส ฟรี เดอะนิวเซนต์ ฮาวิเดวิส ยืมตัว คอลลี่ ทาว ลูอิส ดิอาส หกสิบห้า ล้านปอนด์ บาเยิร์นมิวนิก เบนโดก ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ บอร์นมัธ ฮาวิเอเลียต ยืมตัว วิลล่า วิเชนซีฟ ยารอส ยืมตัว อาแจก ควิวีน เคเลเฮอร์ สิบแปด ล้านปอนด์ เบรนท์ฟอร์ด ลูวิส คูมาส ยืมตัว เบอร์มิงแฮม ไอแซค มายาบ้า ยืมตัว วิกแกน เจมส์ แมคคอนเนน ยืมตัว อาแจ็กซ์ ไทเลอร์ มอร์ตัน สิบห้า ล้านปอนด์ ลีอง ดาวิน นูนเยส ห้าสิบหกจุดหก ล้านปอนด์ อันฮิลาว แนทฟิลิป สาม ล้านปอนด์ เวสต์บรอมวิชอัลเบียน เจลเรล ควอนซา สามสิบห้า ล้านปอนด์ เลเวอร์คูเซน ลูคาสตีเฟนสัน ยืมตัว ดันดี กอสตาซิมิกาส ยืมตัว โรมา รวม สองร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหก ล้านปอนด์ สรุปตลาดซื้อขาย เจ็ด สโมสรใหญ่พรีเมียร์ลีกซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า ลิเวอร์พูล เสริมหนักสมฐานะแชมป์เก่า ทั้งอีซัก เวียส ฟริมปอง และเอกิติเก้ เสียแข้งดังไปหลายราย ทั้งเทรนต์อเล็กซานเดอร์ อาร์โน เรอัลมาดริด ลูอิส ดิอาส บาเยิร์น นูนเยส อันฮิลาล ควอนซา เลเวอร์คูเซน อาร์เซนอล ปืนใหญ่ยกเครื่องแผงรก จัดเต็มคว้าสตาร์ ทั้งวิกเตอร์ โยเคเรส เอเบเรซีเอเซ และมาดูเอเก้ ขุมกำลังเชิงลึกดีสุด แต่ก็ปล่อยเก๋าออกหลายราย เช่นโทมัส ปาเต จอร์จินโย คีแรนเทียนี แมนเชสเตอร์ซิตี้ จุดโฟกัสคือเสริมผู้รักษาประตู คือดอนนารุมมา เจมส์ แท็ฟฟอร์ด เสียเพลย์เมเกอร์ตัวเก่ง เควิน เดอบรอย ย้ายไปนาโปลี ปิดตำนานเรือใบ แถมยังเสียแข้งเก่ายกทองหลายราย เช่น เอเดอร์สัน อาคานจี้ กุนโดกัน หรือแม้แต่กรีลิส แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เสริมเกมรุกหวัง refresh ทีม ได้ทั้งเบนจามินเซสโก มาตุส คุนยา ไบรอัน แอมเบลโม ปล่อยแข้งส่วนเกินทั้ง กานาโช แรดฟอร์ด อันโตนี ซานโช เช่นเดียวกับฮอตลุนที่หมดเวลาพิสูจน์ตัวเอง เชลซี แชมป์สโมสรโลกยังเดินหน้าลงทุน ได้แข้งหน้าจับกาอย่างกานาโช โจอัลเปโด กิตเต้น แต่ขาออกก็ยาวเป็นหางว่าว ทั้งคริสโตเฟอร์ เอินคูนคู ชิลเวล มาดูเอเก้ นิโคลัส แจ็กสัน สเปอร์ เน้นเสริมเกมรุกแบบจัดเต็ม ทั้งชาวีซามอน โมฮัมเหม็ดคูดูส รองดันโคลา มูอานี เอลิแวเทล แต่เสียซอนเฮิงมินไปเล่นเมเจอร์ลีก ถือเป็นการสิ้นสุดยุคทองของสเปอร์ในเชิงสัญลักษณ์ นิวคาสเซิลได้ตัวอย่างอีลังกา เจคแรมซี่ โวเทอร์มาเด และวิซ่ามาเสริมเกมรุก แต่การเสียอเล็กซานเดอร์อีซักไปลิเวอร์พูลคือบาดแผลใหญ่สุด ทีมยังแข็งแต่ดูเหมือนจะถอยหลังหนึ่งก้าวเมื่อเทียบกับคู่แข่งโดยตรง ภาพรวม ลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลเสริมทีมแบบยกระดับพร้อมท้าทายทุกแชมป์ แมนซิตี้กับแมนยูอยู่ในช่วงเปลี่ยนถ่านหลังเสียสตาร์ดัง เชลซีกับสเปอร์ ซื้อขายมหาศาลแต่ยังมีคำถามเรื่องความลงตัว นิวคาสเซิลต้องสูญเสียกำลังหลัก อาจถอยหลังในสมรภูมิท็อปโฟร์ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ดูง่ายฟังสบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกดแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ ขอบคุณครับ